โอ้โห
สวัสดีครับทุกคน นะครับวันนี้ ผมจะมาแนะนำวิธีการ ใช้ set screen นะครับ Pick and Roll นะครับว่าเราจะใช้จังหวะหมุนขาแบบไหนนะครับเดี๋ยวลองไปดูกัน สวัสดีครับ นะครับ เดี๋ยวให้ดูจังหวะนะครับจังหวะ set screen นะครับ เวลาที่เราทำสกรีนให้กับคนที่ข้ามบอลนะครับ เนี่ยมันต้องสกรีนมันต้องชิดเลยนะครับ มันต้องติดนะครับไม่ใช่มารออยู่แถวนี้แล้วให้ตัวป้องกันเนี่ยขยับมาหานะครับแบบนี้ การสกรีนจะไม่สัมฤทธิ์ผลเท่าไหร่นะครับสู้เราเข้าไปชิดตัวนะครับแต่เราไม่ผลักไม่ดันหรือว่าไม่ล้ำไปในแนวดิ่งของเขานะครับอันนี้คือแนวดิ่งนะครับถ้าใครยังไม่รู้ว่าแนวดิ่งคืออะไรไปคลิกตรงนี้เนาะตรงเนี้ยเดี๋ยวผมทำ ไอ้นี่ไว้ให้ลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าล้ำแนวดิ่งเราก็อาจจะฟาวได้นะครับทีนี้พอเราสกรีนใช่ไหมครับ แล้วเราจะหมุนอย่างไรนะครับ โดยมาตรฐานพื้นฐานแล้วเนี่ยเราจะหมุนตามบอลนะครับเราจะหมุนตามบอลนะครับดูครับขาที่เป็นขาหลักอย่างนี้ก็ไม่ดีนะครับถ้าลองสังเกตดูใหม่นะครับ น้องคนนี้เขาจะขยับสกรีนตามแบบนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะโดนเป่าเป็น moving screen นะครับ เนี่ยครับลองดูนะครับน้องเขาขยับตามปึ้งปึ้งแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการสกรีนที่ผิดกติกานะครับ ขอให้จำไว้ว่าเวลาเราสกรีนเนี่ยเราต้องไม่ขยับตัวนะครับแต่อันนี้คือ น้องเขาสาธิตให้เราดูเนาะก็อาจจะมี ขยับขยับบ้างนะครับก็เป็นขอให้เป็น วิจารณญาณแล้วกันนะครับว่าเนี่ยสกรีนแล้วขยับแบบนี้อาจจะได้หรือไม่ได้แล้วแต่ผู้ตัดสินจะเป่านะครับแต่ถ้าเรามองแบบนี้มันเป็นการขยับมันต้องผิดกติกาอยู่แล้วนะครับแต่ทีเนี้ยสาระสำคัญเนี่ย มันไม่ได้อยู่ตรงที่วันนี้จะมาสอนว่าให้ว่ามันขยับแล้วมันผิดนะครับแต่อยากจะสอนในเรื่องของการใช้ขาหมุนนะครับเวลาที่เราหมุนเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วอะ พื้นฐานแล้วอะเราจะหมุนตัวตามบอลนะครับหมุนไปตามบอลก็คือ หมุนแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับหมุนหาบอลนะครับตามองบอลอยู่ตลอดเวลานะครับหมุนหาบอลนะครับ นี่อย่างนี้เห็นไหมแล้วขอบอลนะครับเพื่อนก็พร้อมจะให้บอลได้นะครับ การหมุนฝั่งนี้การหมุนตามบอลแบบนี้ข้อดีคือ คู่ต่อสู้นะครับเราจะสามารถ พิงคู่ต่อสู้เอาไว้ได้นะครับ เราจะบล็อกเราจะกันใช้หลังเนี่ยกันไม่ให้เขาเข้ามาหาเราเข้ามาล้วงบอลเราได้นะครับเวลาที่เรารับบอลแล้วเราขึ้นทำแต้มนะครับ แบบนี้นะครับ ลองดูอีกจังหวะลองดูอีกมุมหนึ่งบ้างนะครับเหมือนกันนะครับนี่นะครับอย่างนี้ดูดีขึ้นนะครับดูดีขึ้นคือก้าวไปบล็อกนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็หมุนเลยนะครับอย่างเงี้ยหมุนนะครับอันนี้ก็เล่นได้นะครับไม่ผิดกติกานะครับแต่ก็ยังถือว่าไม่นิ่งนะครับซึ่ง บาสเกตบอลเนี่ยมันเป็นกีฬาที่มีความรวดเร็วว่องไวนะครับผู้ตัดสินเนี่ยแบบเนี้ยเขาจะไม่เป่าเท่าไหร่เขาจะ ให้มันไหลไปให้เกมมันไหลเขาพยายามจะผู้ตัดสินเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะพยายามให้เกมมันลื่นมันไหลจะไม่ยอมให้มันขาดตอนนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมันฟาวกันทุกจังหวะอยู่แล้วเดี๋ยวผิดกติกาเดี๋ยวขยับผิดขยับปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวฟาวเดี๋ยวฟาวเดี๋ยวฟาวแบบนี้เกมมันจะน่าเบื่อนะครับแล้วมันจะไม่สนุกนะครับ พอหมุนตามบอลเห็นไหมตามองบอลนะครับเพื่อนก็ให้ก็พร้อมรับบอลแบบนี้นะครับเห็นไหมครับคนที่เราสกรีนเนี่ยก็จะอยู่หลังเราพอดีนะครับแล้วก็ขึ้นได้ง่ายๆเลยนะครับดูอีกมุมนึงนะครับน่าจะมี3มุม ดูนะครับปึ้งปึ้งเห็นไหมครับอย่างนี้ก็อาจจะฟาวได้นะครับโดยการ pushing นะครับ ถ้าลองดูจังหวะปกติเร็วๆเนี่ยมันอาจจะดูไม่ฟาวนะครับ ปึ้งปึ้งเห็นไหมครับไม่ฟาวแต่ถ้าเราดูช้าๆเนี่ย มันก็เป็น pushing อย่างหนึ่งเหมือนกันแต่มัน push เบาๆแบบนี้ผู้ตัดสินอาจจะปล่อยผ่าน นะครับให้ใช้วิจารณญาณนะครับมันไม่สามารถไม่งั้นมันฟาวทุกลูกคนที่เล่นเนี่ยจะรู้อยู่แก่ใจนะครับว่ายังไงก็ฟาวเดี๋ยวฟาวเดี๋ยวฟาวเดี๋ยวฟาวแบบนี้ บาสมันก็จะหยุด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 อย่างเงี้ยเกมมันก็จะ ไม่สนุกคนดูมันก็จะเบื่อนะครับอะไรวะหยุดอีกแล้วหยุดอีกแล้วหยุดอีกแล้วนะครับ สาระสำคัญของเราอยู่ที่การหมุนนะครับหมุนด้วยใช้ขาด้านในนะครับเป็นหลัก นะครับนี่นะครับแล้วหมุนเนี่ยแล้วก้าวเปิดหน้ามาหาบอลนะครับเพื่อที่จะรับแล้วก็เล่นนะครับซึ่งบางคนนะครับบางคนก็จะมีนิสัยสกรีนแล้วหมุน หนีบอลนะครับหมุนหนีบอลเนี่ยมันก็ทำได้นะครับแต่อยากให้น้องๆที่ยังไม่ค่อยเก่งเนี่ยหมุนหาบอลก่อนนะครับหมุนหนีบอลคือยังไงหมุนหนีบอลคือแบบนี้นะครับหมุนหนีบอลเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เขาหมุนนะครับปึ้งพอเขาสกรีนเสร็จแล้วเนี่ยแทนที่เขาจะมองบอลแล้วหมุนตามบอลเนี่ยเขาหมุนหนีเห็นไหมครับเขาหมุนมาทางนี้เขาไม่ได้หมุนตามเขาหมุนมาแบบเนี้ย มันก็ไม่ผิดนะมันก็ทำได้แหละแต่ว่าแบบเนี้ยการหมุนแบบเนี้ยมันจะทำให้ คู่ต่อสู้เนี่ยมีโอกาสดิ้นหลุดได้แล้วก็ รับบอลยากขึ้นนะครับเนี่ยพอเราหมุนเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยโอกาสที่มันจะรับได้มันก็จะมียากขึ้นแต่ไม่ใช่ว่าทำรับไม่ได้นะแบบนี้มันก็ทำได้นะครับมันก็รับได้แหละ เนี่ยสกรีนแล้วหมุนหนีเห็นไหมครับจังหวะนี้เราจะไม่เห็นบอลเลยเราแต่ถ้าเราเล่นกับเพื่อนมานานเราเข้าขากันดีนะครับเราจะเข้าใจเราจะหมุนทางไหนก็ได้ไม่มีผิดกติกาอยู่แล้วนะครับขอแค่มันสัมฤทธิ์ผลคือสกรีนอยู่นะครับ หมุนมาแล้วหลุดตัวประกบได้บอลโล่งๆแบบนี้ ยังไงมันก็ถือว่า effective หมายความว่ามันทำสำเร็จนั่นเองนะครับก็ลองเอาไป ปรับใช้ดูนะครับ พื้นฐานแรกเลยคือหมุนตามบอลก่อนนะครับ อย่าเพิ่งหมุนหนีบอลแบบตัวอย่างที่2นะครับ การหมุนตามบอลเนี่ยจะทำให้เราเห็นบอลเห็นคนเห็นทุกอย่างข้างหน้าเรานะครับ เพราะว่าในตัวอย่างนี้มันมีแค่3คน เรายังไม่ได้เติมคนที่ป้องกันคนที่เลี้ยงบอลนะครับ เรายังไม่ได้เติมเซนเตอร์ตัวที่ยืนอยู่ข้างล่างนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีอีกหลาย จังหวะมากนะครับ ที่จะต้องเล่นต่อไปนะครับ ก็วันนี้เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับ เราจะได้ไม่งงนะ เป็นจังหวะ Pick and Roll นะครับ หมุนตามบอลนะครับ ลองเอาไปฝึกเอาไปใช้กันดูนะครับ